สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนหน้านะครับมิถุนายน 64 นี้นะครับจัดขึ้นเพียงครั้งเดียววันเดียวในเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 64 นี้นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับ3ชั่วโมงเต็มกับหัวข้อการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ครั้งใหม่ซึ่งแตกต่างจาก 5-6 ครั้งที่แล้วนะครับครั้งนี้ผมจะพูดถึง The Great Reset 2020 นะครับสิ้นสุดวงรอบวัฏจักรหนี้สินและปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่ซึ่งจะเป็นการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์สดไลฟ์นะครับไม่มีการบันทึกและไม่สามารถดูย้อนหลังได้ท่านใดที่ต้องการทราบรายละเอียดปลีกย่อยนะครับในหัวข้อใหญ่นี้เพิ่มเติมนะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599ซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยท่านใดต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามานะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงสิ่งที่เป็นมาและจะเป็นไปในอนาคตนะจะเป็นไปอย่างไรนะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะหลายทศวรรษที่ผ่านมาเราจะเห็นการพิมพ์เงินกระดาษขึ้นมาจำนวนมากนะครับผ่านนโยบายผ่อนคลายทางการเงินที่เราเรียกกันว่า QE หรือ Unlimited QE ในรอบใหม่นี้นโยบายผ่อนคลายทางการเงินไม่อั้นนั่นคือการพิมพ์เงินกระดาษนะครับมาซื้อสินทรัพย์ที่แท้จริงคราวนี้ขั้นตอนมันเป็นอย่างไรนะเราลองพิจารณาดูตามนี้นะครับว่าในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาธนาคารกลางต่างๆมีการสร้างหนี้สินขึ้นในปริมาณมากนะครับขยายบัญชีงบดุลของตัวเองและพิมพ์เงินกระดาษขึ้นมาจำนวนมากพิมพ์มาเพื่อจะช่วยพยุงในตลาดทุนตลาดหุ้นนะนับตั้งแต่วิกฤตนะครับในปี 2000 นะในสหรัฐและวิกฤตในปี 2008 นะครับเราจะเห็นว่ามีการเข้าไปพยุงนะครับพวกสถาบันการเงินต่างๆนะมีการพยุงนะช่วยเหลือนะครับพวกธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ที่เรียกว่า too big to fail การพิมพ์เงินเข้าไปพิมพ์เงินเข้าไปนะครับเข้าไปหนุนในตลาดทุนตลาดหุ้นทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเหล่านี้กลับเติบโตสูงขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับทำให้พวกธนาคารยักษ์ใหญ่นะสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เหล่านี้เนี่ยนะสามารถที่จะปล่อยเครดิตสินเชื่อได้มากขึ้นได้เพิ่มขึ้น จึงทำให้เกิดการสร้างหนี้สินจำนวนมากนะครับไปใน องค์กรนะบริษัทเอกชนต่างๆนะไปใน ครัวเรือนนะในภาคประชาชนต่างๆนะตามที่เราทราบข่าวสารกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินเรื่องของการกู้ยืมซื้อบ้านนะซื้อรถยนต์ นะหนี้สินบัตรเครดิตนะครับหนี้สินกู้ยืมเรียนของบรรดานิสิตนักศึกษา เพราะฉะนั้น หนี้สินเหล่านี้เกิดมาพร้อมกับการสร้างเงินเติมสภาพคล่องเข้าไป นะแล้วก็ปล่อยสินเชื่อนะครับให้ประชาชนชั้นกลางและล่าง นะนำเงินเหล่านี้ซึ่งเขาไม่มีอยู่จริงหรอกครับแต่เขาใช้การกู้ยืม แล้วก็ต้องมาจ่ายคืนดอกเบี้ยแต่เนื่องจากว่าดอกเบี้ยมันต่ำ มันจึงดึงดูดความน่าสนใจ นะที่ประชาชนชั้นกลางและล่างซึ่งมีความปรารถนานะครับที่จะได้บ้านรถยนต์ที่จะจับจ่ายใช้สอย ล่วงหน้านะครับที่ต้องหยิบยืมผ่านบัตรเครดิต หรือว่าใช้ในการกู้ยืมเรียนเพราะเห็นประโยชน์ว่าถ้าเรียนสูงขึ้นสูงขึ้น จบมาน่าจะมีการงานอาชีพที่ดีขึ้น มันเงินกระดาษเหล่านี้แหละครับที่พิมพ์ขึ้นมานะจึงมีอิทธิพลนะอย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจทุนนิยมนะในรอบหลายทศวรรษที่ผ่านมา สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือว่ามันสร้างเวลแกปนะหรือว่าช่องว่างให้เกิดขึ้น นะครับเราจะมองเห็นว่าคนรวยยิ่งรวยขึ้น นะคนจนก็ยิ่งจนลง นะครับมันเกิดเวลแกปช่องว่างทางความมั่งคั่งรายได้เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเมื่อคนรวยนะครับนะได้ความร่ำรวยขึ้นมานะจากการพิมพ์เงินอย่างนี้เข้าไปในตลาดทุนตลาดการเงินเพราะฉะนั้นคนรวยเล่นหุ้น นะมูลค่าของหุ้นสินทรัพย์ทางการเงินนะมากขึ้นสูงขึ้นในตลาดทุนตลาดหุ้น ในตราสารหนี้ นะรัฐบาลตราสารหนี้เอกชน นะในตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับนะที่ได้ประโยชน์ นะจากการพิมพ์เงินเข้าไปนะทำให้สินทรัพย์ทางการเงินต่างๆเหล่านี้สูงขึ้นสูงขึ้น คนรวยยิ่งรวยขึ้นนะครับเมื่อคนรวยรวยขึ้น มีเงินนะมูลค่าจำนวนมากนะเขาไปใช้ทำอะไรครับ แน่นอนครับคงไม่มีใครเก็บนะเฉพาะ ทางด้านสินทรัพย์ทางการเงิน ก็เอาความมั่งคั่งทางการเงินเหล่านี้ไปซื้อสินทรัพย์ที่แท้จริง นะเรานึกถึงคนรวยทั่วไป นอกจากจะรวยในเรื่องของหุ้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก นะมีเรื่องของบ้านนะที่ดินฟาร์มต่างๆนะครับรวมถึงเก็บสะสมทองคำด้วยนะในคนรวยบางคนบางกลุ่ม มันปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความร่ำรวยมั่งคั่ง ที่เกิดจากสินทรัพย์ทางการเงิน นะที่มีมูลเหตุนะที่เป็นตัวช่วยทำให้สินทรัพย์ทางการเงินฟูฟ่องขึ้นเนี่ยมาจาก นะการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินเข้าไป ในขณะเองหนี้สินก็เบ่งบานในทางฝั่งนะคนจนนั่นเองเรียกว่าชนชั้นกลางและล่าง นะซึ่งมีความปรารถนานะในการที่จะ มีบ้านมีรถยนต์มีทรัพย์สิน นะครับด้วยสิ่งที่เห็นในการโฆษณาชวนเชื่อก็แล้วแต่นะหรือว่าสิ่งล่อตาล่อใจก็แล้วแต่ทำให้ชนชั้นกลางและล่างนะครับต้องไป ขอสินเชื่อขอกู้เงิน เพื่อจะซื้อสินทรัพย์เหล่านี้นะมาบริโภคแต่นะมันต้องใช้ระยะเวลาหลายปีกว่าจะผ่อนชำระคืนได้หมดนะครับ กว่าจะผ่อนบ้าน นะหลังหนึ่งนะผ่อนคอนโดมิเนียมนะครับ ผ่อนอสังหาริมทรัพย์ จะผ่อนรถยนต์ นะครับจะผ่อนคืนในเรื่องของบัตรเครดิตจะผ่อนคืนในเรื่องของการกู้ยืมเรียนบางคนใช้เวลาเป็น10 20 30 ปีเลยนะครับกว่าจะจ่ายคืนเหล่านี้ทั้งหมด มันเราจึงมองเห็นว่าการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินออกมา จำนวนมากในหลายทศวรรษเนี่ยนะครับ การพิมพ์เงินกระดาษต่างๆเหล่านี้ออกมาเนี่ย ประโยชน์เนี่ยมันจะตกไปที่คนรวย ประโยชน์มันจะตกไปในตลาดการเงิน นั่นก็คือใครที่รวยนะครับ เขาเรียกว่าทรัพย์สินทางการเงินนะรวยหุ้น นะรวยมาจากนะครับพวก ที่เกี่ยวโยงอสังหาริมทรัพย์ นะ พวก ตราสารหนี้ต่างๆนะเพราะฉะนั้นความรวยเหล่านี้นะก็ทำให้เกิดการแปลงนะครับสินทรัพย์ทางการเงินเหล่านี้ไปในสินทรัพย์ที่แท้จริง ในขณะที่ช่วง boom bust cycle หรือวงรอบวัฏจักรนะครับเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็ทำให้ชนชั้นกลางและล่างนะบางส่วนนะที่ก่อนหนี้ในระยะยาว10ปี20ปี25ปีก็แล้วแต่ นะเมื่อไม่มีความสามารถในการชำระ หนี้สินเป็นรายงวดหลายครั้งก็จะถูกธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินยึดทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์ต่างๆนะครับ เพื่อจะ ขายทอดนะหรือยึดมานะแล้วก็เอาไปทำกำไรต่อในต้นทุนที่ถูก มันเราจึงมองเห็นว่า ชนสองกลุ่มนี้นะครับคือคนรวย ยิ่งรวย นะนอกจากถือครองสินทรัพย์ทางการเงินที่มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับ อย่างมากแล้วก็ไปถือครองนะครับสินทรัพย์ที่แท้จริงนะได้ แต่คนชั้นกลางและล่างนะครับนอกจากจะนะครับค่าแรงนะครับจากภาคเศรษฐกิจแท้จริงแล้วเนี่ยนะไม่ได้มากนะครับ นะเหมือนกับไอการเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินแล้วเนี่ย หนี้สินที่สูงก็ทำให้ชนชั้นกลางและล่างไม่สามารถจ่ายชำระคืนได้ แล้วก็ถูกยึดบ้านนะรถยนต์ที่ดินเพาะปลูกนะครับอะไรก็แล้วแต่ ทำให้ยิ่งจนลงฮะเพราะฉะนั้น wealth gap มันก็สร้างขึ้นแบบนี้ มันคนรวยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะถือครองในสินทรัพย์ที่แท้จริงมากขึ้นโดยอาศัยนะกำไรจากการฟูฟ่องนะครับของสินทรัพย์ทางการเงิน ในขณะที่ชนชั้นกลางและล่างนะครับ นะก็จะเป็นหนี้สินที่ไม่สามารถจ่ายชำระคืนได้ถูกยึดทรัพย์สินต่างๆที่เป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงไป กลายเป็นเหลือแต่หนี้สินนะครับไว้ แล้วก็ภาระหนี้สินนะที่ต้องแบกไป หรือไม่งั้นก็หมดสภาพครับ อาจจะเป็นบุคคลล้มละลายกลายเป็นโฮมเลสไร้บ้าน แล้วก็พึ่งพาตนเองไม่ได้นะต้องอาศัยพวกฟู้ดแบงค์ธนาคารอาหาร เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมองให้เห็น นะถ้าเราต้องการจะมองเข้าใจเศรษฐกิจการเงินโลก เหมือนการพิมพ์เงินกระดาษมาซื้อสินทรัพย์ที่แท้จริงนะมันเกิดกระบวนการเขาเรียกว่า wealth transfer นะการถ่ายโอนความมั่งคั่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นในการเกิดแผ่นดินไหวทางการเงินนะที่ คาดว่าจะมาถึงในทศวรรษนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่าทุกท่านเนี่ยนะครับต้องอยู่ให้ถูกฝั่ง นะท่านจะต้อง อยู่ให้ถูกฝั่งนะครับอยู่ในฝั่งสินทรัพย์ที่แท้จริง เพราะสินทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ยมันคือสินทรัพย์ที่ใช้ประโยชน์ได้ นะครับมันการอยู่ในสินทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ย นะครับจะทำให้ความมั่งคั่งของท่านเนี่ยนะอยู่ได้จริงๆ เพราะว่าถ้ามันเกิดการไหวทางการเงินรอบนี้เนี่ยนะสินทรัพย์ทางการเงินอาจจะเสียหายได้ นะครับเพราะว่ามันคือกระดาษมันคือสัญญากระดาษ สินทรัพย์ทางการเงินจำนวนมากเนี่ยมันคือสัญญา กระดาษนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ รัฐบาลตราสารหนี้เอกชน มันคือสัญญากระดาษซึ่งมันขึ้นลงได้ มูลค่าของมันเป็นไปตามตลาดทุนตลาดการเงิน ถ้าเกิด Big Crash The Bust ขึ้นนะครับเกิดการไหวนะทางการเงินครั้งใหญ่เกิดแผ่นดินไหวทางการเงินครั้งใหญ่เกิดมูลค่านะสินทรัพย์ทางการเงินเหล่านี้ นะครับร่วงลงมาเกิดการฟีบแฟบเรียกว่า deflate ออกของมูลค่าทรัพย์สินทางการเงินแล้วเนี่ย นะครับนั้นเราควรจะถือครองในสินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับ มันถึงเวลาแล้วหรือยังครับนะที่จะออกเงินดิจิตอล นะเพราะตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่นะเพราะว่าเงินกระดาษกำลังจะเอานะครับ ตอนนี้กำลังพูดถึงเงินดิจิตอล ดิจิตอลหยวนดิจิตอลดอลลาร์เนี่ยนะแล้วก็ดิจิตอลของเงินสกุลอื่นๆเช่นดิจิตอลยูโรนี่เป็นต้น คำถามก็คือว่าถึงเวลาหรือยังนะที่จะออกเงินดิจิตอลที่ต้อง back ด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริง เพราะอะไรครับเพราะเราเห็นแล้วครับว่าเงินกระดาษนะที่พิมพ์ออกมาโดยไม่มีการ back ด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ย นะมันสามารถสร้าง นะการแบ่ง gap เนี่ยนะระหว่าง ชนชั้นบนกับชนชั้นกลางและล่างในหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินสกุลที่ออกมาเป็นเงินสกุลดิจิตอล นะครับนะและไม่ต้องการให้เห็นปัญหา wealth gap นะทางห่างแบบในอดีตและไม่ทราบด้วยซ้ำว่าจะแก้ ได้อย่างไร นั้นคำถามผมก็คือถึงเวลาหรือยังที่จะต้องออกเงินดิจิตอลที่ต้อง back ด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริงเช่นออกดิจิตอลหยวนดิจิตอลดอลลาร์มันต้อง back ด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริง ไม่งั้นแล้วปัญหา wealth gap นี้ก็จะยังขยายต่อไปและจะขยายได้มากขึ้นกว่าเงินกระดาษนะที่พูดถึงในปัจจุบันด้วยนะ นั้นผมจึงตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง นะที่จะออกเงินดิจิตอลที่ต้อง back ด้วยสินทรัพย์ที่แท้จริงทำให้เกิดความเชื่อมั่น นะว่าเศรษฐกิจการเงินนะครับมันจะไม่สร้าง gap ช่องว่างแบบนี้ นะทำให้ระบบการเงินมันมีเสถียรภาพมากขึ้น อาจจะ back มันด้วยทองคำหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้น เงินดิจิตอลที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลหยวนหรือดิจิตอลดอลลาร์เนี่ย อาจจะถึงเวลาต้อง back ด้วยทองคำหรือเปล่า เพื่อให้มั่นใจว่า มันไม่ได้ออกมาแล้วสร้างปัญหา gap ช่องว่างทางความมั่งคั่งรายได้เหมือนเช่นอดีตที่ผ่านมา ในหลายทศวรรษนะครับ ซึ่งเห็นชัดแล้วว่า นะคนรวยนะครับสามารถใช้เงินกระดาษที่ออกมาโดยไม่มีอะไร back สร้างความมั่งคั่งผ่านทางตลาดทุนตลาดการเงิน ที่ได้รับการอุ้มช่วยเหลือจากธนาคารกลางอย่างชัดเจน ในขณะที่ภาคเศรษฐกิจแท้จริงนะครับ มันเกิดการ decoupling ออกจากกันในตลาดทุนตลาดการเงิน อย่างเช่นที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับในช่วงวิกฤตโควิด -19 1 ปีที่ผ่านมาที่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเป็นรูปตัว K นะตลาดการเงินนะครับภาคการเงินฟื้นเป็นกิ่ง K ขาขึ้นคนรวยยิ่งรวยมากขึ้นในขณะที่ภาคเศรษฐกิจแท้จริงของชนชั้นกลางและล่าง ทรงกับทรุดเป็น K ขาลงนะครับเกิดการ decoupling ออกจากกัน ก็ปัญหาที่มาจากการพิมพ์เงินกระดาษขึ้นมานั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ